โอเคครับทุกคนก็อยู่กับผมนายนะ ที่ผมบอกว่ามีเงี้ยเกาะเพชรทั้งตัว คือ ตอนแรกเนี่ยผมอัดคลิปนะแต่ว่า คลิปนั้นอะ ตัวเริ่มเปิดตัวว่าไปนี่มากดที่ทั้งค่าแล้วแม่งก็ คำว่าไงดีวะคือมันจะมีให้เลือกว่า ใช้ไมโครโฟนกับไม่ใช้ไมโครโฟนกับเครื่องอะ ผม กดไม่ใช้ไมโครโฟน เฮ้ยโคตรยากอ่ะ ผมเลยคิดว่า จะทำไงดีนะเพราะผมไม่มีแล้ว ผมพาไปดูแล้วกัน คือผมไปทำ ฟาร์มตรงนี้ ผมก็ได้ไปเจอพีระมิดนะครับ แล้วผมก็จะสร้างอะไรว่า มีนี่นะ ผมก็ได้ลงเหมืองแล้วก็ไปฟาร์มไปที่พีระมิด จะได้อ่านม้ามาโคตรดีใจ โคตรดีใจเลยดูนะอ่านม้า นี่อาจจะจบไว้หน่อยเพราะว่าผมก็เบื่อ เมื่อเหนื่อยแทนท่านนี่ผมก็ เอาม้ามาอยู่ในนู้นนะครับแล้วก็ไม่เอาหมามาอยู่ในนู้นแล้วก็มีม้าด้วย ปักท็อต และตอนนี้ที่ผมมีเกาะเพชรเพราะว่า มีเหมืองตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้แล้วยังเหลือนะ12เพชรนี่ เพชรนะครับยังเหลือ ในตรงนี้ผมก็จะเอนชาร์จไปครับ ตอนแรกคือ ผมตายครับแล้วผมก็ ผมตายครับไม่รู้ตายได้ไงตรงนี้ ผมกำลังฟาร์มเลเวลอยู่ไหมตอนกลางคืนงั้นมันตายตรงนี้เลยอะ ผมตายตรงนี้อย่างปึ้งหายหมด ของกระเด็นเต็มตัวเลยอะโอ้โห แล้วก็ อย่างหนึ่งครับ ดาบอันเนี้ยคือ ผมแบบว่า ตกปลานี่เอามาตกปลาให้ดู ตกปลานะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมตกปลาให้ดูแล้วกัน ไปตกปลากันดีกว่านะครับ คลิปนี้ตกปลากันนะ จะตกปลาเบ็ดอันนี้นานมาก กลัวเจอเหยื่อในเบ็ดเนี่ยใช้เวลานานนะครับ บางทีมันก็ง่ายก็ง่ายนะแต่ว่าบางทีมันนาน นานมากครับ คือผมหาไม่เจอครับคือปลามันซ่อนอยู่ไหนกันหมดวะ ผมไม่รู้ว่าปลามันซ่อนกันตรงไหนนะ แทบไม่เจอครับ แทบไม่เจอปลา จริงนะแทบไม่เจอปลาเลย เอาภาพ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 เฮ้ยภาพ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  ผมแทบไม่เจอปลาครับเดี๋ยว เอาอีกทีดิ ผมไม่เจอปลาเลย ไม่รู้ทำไมอะ ดูก่อนนี่มาแล้ว โอเค บางทีก็ไม่เจอปลาบางทีมันช้าบางทีมันเร็ว เมื่อกี้เร็วนะ ผมไม่ได้ถอด mod นั้นออกแล้วนะครับ mod อะไรวะ ไอ้ mod ที่มันทำให้มันไม่ได้เหลี่ยมมากเออ ไม่ใช่ mod นั้นดีกว่า แต่ผมก็ถอดแล้วแต่ ไม่ค่อยชอบมัน แบบเดิมมากกว่า โอ้ย โอเคครับก็ตกไปเรื่อยๆแหละ อาหารผมก็ได้มาจากฟาร์มข้าวฟาร์มแบบนี้ครับ เออเอาจริงผมก็รอ AFK ตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้นอ่ะเออ ก็ AFK ไป ยาวๆครับ นี่เห็นปะปลามันไม่กินเลย เดี๋ยวปลามาแล้ว โอเค อยากตกแป๊บเดียวแล้วมันก็มากินอ่ะ นะเออ ต้องตกแถวมหาสมุทรตรงอ่ะ เออใช่น่าจะใช่นะ ต้องตกแถวมหาสมุทรแต่ว่าตรงนี้ก็ได้อยู่ ได้แค่ เออผมก็อีชาร์จนี่ไปนะครับ รองเท้า ตีบวกตีบวก enchant ตีบวกตีบวก ตีบวก enchant ไม่ตีบวกรองเท้าไป ก็ได้ลองอย่างนี้นะครับ รอเรื่อยๆตกปลาชิวๆไป พระอาทิตย์ตกดินแล้วเหรอ เป้าเหรอทิ้งเลย ทิ้งเลยปลาเป้าเนี่ย ไร้ประโยชน์ครับ นี่ตกไปไกลหน่อย เราปลามากินเหยื่อครับ มันจะนานนะ โอ้ย มันนานจังวะ ไม่นานเกินไปแล้วนะ อ๋อนี่นี่นี่ ตกใกล้ๆนี่แหละครับ ไม่ต้องไปไกลหรอก พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว หมาไม่กินเหยื่อเลย เออเขาพวกปลามา มันเกินไปครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี เอ้า ตกอย่างนี้ก็ได้ ตกโคตรโคตรเปลี่ยนเลยเฮ้ย ซอมบี้ไปละ มีชุดเกราะแต่ผมก็ไม่อยากจะบวกครับเดี๋ยวไม่อยากบวกมากเดี๋ยวตาย ตอนเช้าเรามานี่ต่อ ปลาต่อครับ ได้ปลามา7ตัว อีก2ก็เป็น9ใช่ปะ ตกต่อครับตกต่อไม่ต้องซีเรียสตกปลาจะซื้อทำไมเนี่ย ตรงนี้ต้องทำลูกย้อยลูกย้อย เอา ต้องลูกย้อย เดี๋ยวทำลูกย้อยกันลูกย้อย คืออะไรวะ คืออะไรวะ <coughs> คืออะไรวะ ดูเตะกันนะ ปลาไม่กินเหยื่อเลย บางทีมันก็ไม่กินเลย คือเห็นป่ะแล้วแม่มันขึ้นว่าที่ผมชอบเนี่ย แม่มันขึ้นด้วย แม่มันขึ้นด้วยเออที่ผมชอบนะ อะไรแม่มันขึ้น หรือว่าดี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  เออเมื่อกี้พอได้โอเคกำลังดีเลย แล้วเวลาเร็วขึ้นเดี๋ยวผมจะไป enchant ต่อมันถึงดี อะไรวะเนี่ย ฮะอะไรวะแก ตบแม่มเลยตบแม่มลงน้ำไปซะ โอเคโอเค ตกต่อตกต่อ คลิปนี้อาจจะตกใน10 นาทีครับ ผมก็มันเบื่อแล้วว่ามันต้องไปฆ่าบอสละ เออ ได้มาอีกแล้ว ถือว่าดีถือว่าดี หยุดเถอะเบื่อแล้วตกมาตั้งนาน เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเนี่ย ก็ขอปิดคลิปไวๆหน่อยนะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ part หน้าเลยผมจะไป Nether World นะครับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน